สวัสดีครับ มื้อนี้กะสิพามาเบิ่งหลุมขุดไดโนเสาร์ อำเภอเวียงเก่านะครับ ไป เดี๋ยวพ่อพา นี่ก็มากับลูกนะครับ นี่หลุมขุดไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามา พ่อพาถ่ายรูป อันนี้เป็นโครงเหล็ก บ่แม่นโครงไดโนเสาร์หรอก บ่แม่นช้าง นี่ครับ เป็นประวัติความเป็นมานะครับผม อันนี้เป็นลานหยังครับ แร่ยูเรเนียม ไป ขึ้นไปเอา ป้อนมันบ่อยากมา สุสานหอย 8,800 หลุมขุดคนที่ 1 เกือบโลเลย ไป ฮะ เอาไหม ครับ ระหว่างทางเดิน ตอนนี้ก็อยู่อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ อำเภอเวียงเก่า เดี๋ยวไปเบิ่งหลุมขุดเลยครับผม ตามไปเลยครับ นี่ก็เป็นระหว่างทางเดินนะครับผม ฮะ เดี๋ยวหาของครับ อันนี้อาคารหลุมขุดค้นที่ 3 นะครับ อันนี้ของแท้หรือจำลองมาไหน จำลองบ่ อันนี้ของแท้นะครับ ฟอสซิล
ไหน
เห็นปะ 130 ปีก่อน ล้านปีก่อน กระดูกสันหลังส่วนลำตัว ขึ้นไปอีกบ่ มันมีอีกอยู่เด้ ชิ้นส่วน เห็นบ่
ชิ้น
พ่อก็ว่าชิ้นตัว ครับ เปิดได้ปะวะ เปิดได้เสียวะ จักแล้ว เข้ามาเลยดิ ของแท้เลยวะ ครับ นี่ก็เบิ่งกันใกล้ๆ เลยนะครับ กระดูกไดโนเสาร์ครับ ฟอสซิล อันนี้เป็นรูป อีกสักพักเดี๋ยวพาไปอันพิพิธภัณฑ์นะครับผม อันนี้มาถึงอุทยาน
นี่ นี่พ่อ
ไหน
นี่ก็ไม่เคยดูนะนี่
เอาเค้กออกมาไหมกูลูก เอาอย่าไปเหยียบ เดี๋ยวอีกหน่อยก็สิไปอีกหม่องนึงนะครับผม เดี๋ยวไปตาม รอติดตามเบิ่งนะครับว่าสิไปไส